สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .5 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด 8.10 หน้า 113 นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการหาปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ในข้อที่ 1 เรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 โจทย์บอกว่า ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก 2 ขนาด ถังเล็กวัดขนาดภายในได้กว้าง 20 เซนติเมตร ยาว 45 เซนติเมตร และสูง 30 เซนติเมตร ถังใหญ่มีความจุ 72,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ถังใหญ่และถังเล็กมีความจุต่างกันกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เราก็จะทำขั้นตอนที่ 1 ก่อนก็คือการหาความจุของถังใบเล็กโดยใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ ซึ่งโจทย์ก็ให้ความกว้าง 20 เซนติเมตรมาแล้วนะคะ ถังใบเล็กเนาะ แล้วก็ความยาว 45 เซนติเมตร ความสูง 30 เซนติเมตรมาเรียบร้อยแล้ว เราก็หาความจุเลยค่ะ โดยเอากว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ ก็คือการนำ 20 คูณ 45 คูณ 30 เพราะว่าหน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกัน พอคูณกันออกมาหน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เรามาหาผลคูณเลยค่ะ ครูฝ้ายจะขอเอา 20 กับ 30 คูณกันก่อน ได้ 600 นะคะ แล้วก็เอา 600 คูณกับ 45 ครูฝ้ายตั้งคูณแบบนี้นะคะ ขยับศูนย์ไป แล้วดึงลงมานะคะ จะได้ประหยัดบรรทัดในการคูณ 6 คูณ 5 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 6 4 24 บวกตัวทด 3 เป็น 27 ก็จะได้ 27,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ 27,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเป็นความจุของถังใบเล็กค่ะ ส่วนถังใบใหญ่นั้นเขาให้ความจุมาแล้ว เราไม่ต้องคำนวณแล้วนะคะ ก็คือให้มาเป็น 72,000 เราก็มาหาผลต่างได้เลยนะคะ ก็คือขั้นตอนที่ 2 ค่ะ หาผลต่างของความจุของถังใบใหญ่และถังใบเล็ก ต่างกันก็คือการนำความจุของถังใบใหญ่ลบด้วยความจุของถังใบเล็กนะคะ เอา 72,000 ลบด้วย 27,000 ค่ะ แบบนี้ ลบกันออกมาได้เท่าไหร่คะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนกันก็ลบกันได้นะคะ ครูฝ้ายขอใช้พื้นที่เล็กๆนี้ตั้งลบนะคะ 72,000 เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 7,000 หลักตรงกันนะคะ ลบลงมา 0 0 0 อันนี้ 12 อันนี้ 6 12 ลบออก 7 เหลือ 5 6 ลบออก 2 เหลือ 4 คำตอบก็คือ 45,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ตอบไปเลย 45,000 ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะว่าถังใบใหญ่ และถังใบเล็กมีความจุต่างกัน 45,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแก้โจทย์ปัญหาข้อที่ 1 ค่ะ ถัดมาเรามาต่อกันในข้อที่ 2 เลยเนาะข้อที่ 2 นะคะ โจทย์บอกว่า แท้งน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากไว้ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ วัดขนาดภายในได้ กว้าง 1.5 เมตร ยาว 2 เมตร และสูง 1.2 เมตร หน่วยเหมือนกันแล้วนะคะ นี่เป็นเมตร เป็นเมตร เป็นเมตร ถามว่าแท้งน้ำมีความจุกี่ลิตร ซึ่งถ้าเขาให้หน่วยความกว้างความยาวความสูงเป็นเมตรมา เราจะได้ความจุของแท้งน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้เป็นลูกบาศก์เมตรก่อน แล้วจึงนำมาแปลงหน่วยเป็นลิตรนะคะ ก่อนอื่นก็หาขั้นตอนที่ 1 ก่อนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือการหาความจุ ของแท้งน้ำโดยใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูง เพราะเขาให้กว้างยาวสูงมานะคะ แทนเลขไปเลยค่ะ กว้าง 1.5 เมตร ยาว 2 เมตร สูง 1.2 เมตรนะคะ คิดเลขนะคะ แล้วผลคูณจะออกมาเป็น เท่าไหร่ แล้วใส่หน่วยลูกบาศก์เมตร เนื่องจากกว้างยาวสูงมีหน่วยเป็นเมตรนะคะครูฝ้ายจะขอเอา 1.5 คูณ 2 ก่อน ได้ 3 แล้วเอา 3 มาคูณ 1.2 ก็จะได้ 3.6 นะคะ อันนี้คูณง่าย หรือถ้าใครที่ไม่แน่ใจตั้งคูณตรงนี้ค่ะ หาพื้นที่เล็กๆตั้งคูณนะคะ 1.2 แล้วก็เอา 3 ไปคูณ การคูณทศนิยมนะคะ ไม่ใช่ตั้งจุดให้ตรงกันนะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เหมือนการบวกกับการลบนะ การคูณคือการคูณปกติ ทำเหมือนการคูณปกติเลย โดย นำตัวเลขชิดขวามือนะคะ แล้วก็คูณลงมาปกติ แล้วค่อยนับตำแหน่งทศนิยมเอาตอนตอบนะคะ เอา 3 คูณ 2 ได้ 6 3 1 3 ได้ 36 แบบนี้แต่ยังไม่ตอบนะคะ เพราะว่าตัวตั้งเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ตัวคูณนะคะ ไม่ได้เป็นทศนิยม เพราะฉะนั้นตอนตอบต้องตอบเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง ก็คือ 3.6 แบบนี้นะคะ 3.6 ลูกบาศก์เมตร แต่ว่าโจทย์ถามว่ากี่ลิตรนะคะ ความจุกี่ลิตร ดังนั้นเราจะต้อง แปลงหน่วยลูกบาศก์เมตรให้เป็นลิตร นะคะขั้นตอนที่ 2 แปลงหน่วยลูกบาศก์เมตรให้เป็นลิตรจาก 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตร นี่นะคะ 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตรขออนุญาตขยับกล้องลงมานิดนึง จากนั้นค่ะ ของเราไม่ใช่ 1 ลูกบาศก์เมตรของเราเป็น 3.6 เราก็ถ้า 3.6 ลูกบาศก์เมตรจะเป็น กี่ลิตรก็ให้เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะเอา 3.6 คูณตัวเลขทางขวาก็คือ 1,000 ส่วนด้วยเลขทางซ้ายด้านบนคือเลข 1 3.6 คูณ 1,000 ส่วนด้วย 1 ก็ได้ 3,600 ลิตรเรียบร้อยแล้วนะคะสรุปคำตอบเลยค่ะว่าดังนั้นแท้งน้ำมีความจุ 3,600 ลิตรค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ แบบฝึกหัด 8.10 หน้า 113 เดี๋ยวเรามาต่อกันในหน้า 114 นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่า แผ่นกระเบื้องปูพื้นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง 16 เซนติเมตรยาว 16 เซนติเมตรและหนา 1.5 เซนติเมตรวางซ้อนกัน 6 แผ่นมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 1 ค่ะเราจะหาปริมาตรของกระเบื้องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก 1 แผ่นก่อนนะคะโดยใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะเพราะว่าเขาให้กว้าง 16 เซนติเมตรยาว 16 เซนติเมตรมาแล้วก็ความหนา 0.5 เซนติเมตรเราก็เอาไปแทนเป็นความสูงนะคะ แบบนี้แทนลงไปในสูตรเลยค่ะ กว้าง 16 เซนติเมตรยาว 16 เซนติเมตรแล้วก็สูง 0.5 นะคะแทนลงไปแบบนี้แล้วก็หาผลคูณค่ะจะได้ หน่วยออกมาเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะนี่คือปริมาตรของกระเบื้องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก 1 แผ่นนะคะ ครูฝ้ายจะขอเอา 0.5 คูณกับ 16 ก่อนก็คือ คูณเข้าไป 0.5 ถ้าคิดเป็นเศษส่วนก็คือเศษ1ส่วน2เอาคูณ 16 เข้าไปก็จะได้ 8 นะคะหรือถ้าใครไม่แน่ใจก็ตั้งคูณนะคะ 16 แล้วก็คูณ 0.5 นะคะ เอา5คูณ6 5 6 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 5 1 5 บวกตัวทด 3 ได้ 8 แบบนี้นะคะแล้วก็ ตัวตั้งไม่ได้เป็นทศนิยมตัวคูณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เวลาตอบต้องตอบเป็นทศนิยมถึง 1 ตำแหน่งนะคะก็คือ 8.0 ก็คือ 8 เฉยๆแล้วเราก็เอา 8 มาคูณกับ 16 นะคะ8 6 48 ใส่ 8 ทด 4 8 1 8 บวกตัวทด 4 เป็น 12 ก็จะได้ขั้นตอนที่ 1 ออกมาว่า ปริมาตรของกระเบื้องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก 1 แผ่น เท่ากับ 128 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ จากนั้นค่ะ เนื่องจากเขาให้วางซ้อนกัน 6 แผ่น จะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร เราก็เอา 6 เข้าไปคูณนะคะ เป็นขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 คือการหาปริมาตรของกระเบื้องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก 6 แผ่น เอา 6 คูณเข้าไปกับ 128 ที่เราหาได้แผ่นเดียวเนี่ยนะคะ แล้วก็หาผลคูณค่ะ จะได้หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรออกมาเหมือนกัน เอา 6 คูณ 8 6 8 48 ใส่ 8 ทด 4 6 2 12 บวกตัวทด 4 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 6 1 6 บวกตัวทด 1 เป็น 7 จะได้ 768 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ สรุปคำตอบได้เลยว่า เพราะฉะนั้นวางซ้อนกัน 6 แผ่น มีปริมาตร 768 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อที่ 3 เรามาต่อกันในข้อที่ 4 เลยนะคะเด็กๆ ข้อที่ 4 ค่ะ กล่องใบหนึ่งมีความจุ 19,800 ลูกบาศก์เซนติเมตร บรรจุกระดาษถ่ายเอกสารเป็นรีมเต็มกล่อง ถ้ากระดาษถ่ายเอกสารแต่ละรีมมีขนาดกว้าง 22 เซนติเมตร ยาว 30 เซนติเมตร หนา 6 เซนติเมตร กล่องใบนี้บรรจุกระดาษกี่รีม ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการหาปริมาตรของกระดาษแต่ละรีมก่อนนะคะว่า ถ้าเป็นแต่ละรีมแต่ละห่อนั้นน่ะจะมีปริมาตรเท่าไหร่โดยใช้สูตรความกว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ เนื่องจากเขาให้กว้างยาวสูงมานะคะคำว่าหนาก็คือความสูงนั่นเองค่ะ อันเดียวกันนะคะ จากนั้นเด็กๆก็แทนตัวเลขลงไปเลยค่ะ ความกว้าง 22 เซนติเมตร ยาว 30 เซนติเมตร แล้วก็ความสูง 6 เซนติเมตร นี่คือ 1 รีมนะคะ แล้วก็คิดเลขค่ะ ว่าจะได้ปริมาตรของกระดาษแต่ละรีมเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เอา 22 คูณ 30 ได้ 660 นะคะ แล้วก็เอา 660 คูณ 6 คูณไปเลย ตั้งคูณนะคะ 6 คูณ 0 ได้ 0 6 6 36 ใส่ 6 ทด 3 6 6 36 บวกตัวทด 3 เป็น 39 ได้ 3,960 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ 3,960 ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้คือ 1 รีม เขาถามหาว่าใน กระดาษกล่องกระดาษใบใหญ่นั่นนะคะ จะ บรรจุกระดาษเป็นรีมได้กี่รีม เราก็หาจำนวนรีมของกระดาษในกล่อง ก็คือการเอาความจุของกล่องนะคะ หารด้วยปริมาตรของกระดาษแต่ละรีม ความจุของกล่องคือ 19,800 ลูกบาศก์เซนติเมตร ปริมาตรของกระดาษแต่ละรีมก็คือ 3,960 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราจะหาจำนวนรีมโดยการนำ 19,800 มาเป็นตัวตั้งแล้วหารด้วย 3,960 นะคะ ครูฝ้ายจะขอใช้กระดาษทดนี้ตั้งหารนะคะ พาเด็กๆตั้งหาร 19,800 หารด้วย 3,960 ก็ เอาคูณ 5 เข้าไปเนาะเพื่อให้มันใกล้เคียงที่สุดแล้วลองดูว่ามันจะได้พอดีเป๊ะไหมนะคะ5คูณ0ได้0 5คูณ6ได้30ใส่0ทด3 5 9 45บวกตัวทด3เป็น48ใส่8ทด4 5 35บวกตัวทด4เป็น19โอเค ครบพอดีไม่มีเศษเพราะฉะนั้นจะได้จำนวน5รีมนะคะ5รีมใส่ลงไปเลย แล้วก็สรุปคำตอบได้ว่า กล่องใบนี้บรรจุกระดาษได้5รีมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 8.10 หน้า 113 และ 114 ค่ะสำหรับคลิปถัดไปรอติดตามชมการสอนแบบฝึกหัด 8.11 หน้า 115 นะคะสวัสดีค่ะ